โอ้โหเมถุนคือ ขยับขยาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชัดเจนค่ะชาวราศีเมถุนก็เขาเรียกว่าทำอะไรมีเป้าหมายชัดเจน
อืม
มีเป้าหมายในชีวิตการทำอะไรก็ตามแต่คือทุ่มเทพัฒนาเติบโต
อืม ครับ อืม
นะถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานบอกได้เลยว่าคุณรับผิดชอบดี
ครับ
มุ่งมั่นดีผลงานดี
อืม
คุณจะได้รับเขาเรียกว่าจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องงาน
อืม
ถ้าใครที่ว่างงานก็จะมีโอกาสได้โดนเรียกตัวสัมภาษณ์
ครับ
มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆมีโอกาสได้พัฒนาตนเอง
อืม
หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานได้มีการปรับเปลี่ยนงานใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆก็จะได้รับโอกาสที่ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพในการทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม ครับ
คุณจะสามารถทำงานในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่
อืม
งานที่คุณถนัดมีความสุขกับการทำงาน
ครับ
นะชัดเจนเลยถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่ะว่าเดือนนี้นะในเรื่องของการเงินก็ยังถือว่ายังไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเนื่องจากว่าการเงินคุณอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการนำมาลงทุน
ครับ
เป็นเงินทุนเพื่อเสริมในเรื่องของงานเช่น
อืม
อาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงาน
อื ม ครับ
ถ้าใครทำงานโลกโซเชียลอาจจะต้องได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
อ่า
นำเงินมาซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์มือถือใหม่คอมพิวเตอร์ใหม่ๆ
เหมือนการลงทุน
เป็นการลงทุนก่อน
ต่อยอด
ใช่เดือน
ให้มันดีขึ้นอืม
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนเพื่อ support เป็นแนวหลังให้ในเรื่องของงานประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะคือการพัฒนาแน่นอนนะถ้าใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ขยันมีคนเป็นเจอคนที่มีความรับผิดชอบถ้าใครที่เพิ่งเริ่มคบกันก็จะเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกัน
อืม อืม โอ้ อืม
เริ่มเขาเรียกว่ามอบโอกาสซึ่งกันและกันหรือบางคนอาจจะชักชวนกันทำงานรับผิดชอบเรื่องงานร่วมกัน
อืม ครับ
แบ่งปันกันส่งเสริมกันเรื่องของค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆนะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะชัดเจนเลยว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต่างคนต่างทำงานมีความรับผิดชอบเพื่อมุ่งเป้าหมายในการวางแผนครอบครัวให้มีความสุขในอนาคตร่วมกันเนาะ
โอ้ อืม
สำหรับชาวราศีเมถุน
ทุนอ่าครับผมนะ
ขยันเลยแหละเดือนนี้เมถุนขยัน